สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวปุ๊กจะนับกล้วยนะคะ ว่ามีกี่เครือจากกระต๊อบไปถึงกระต๊อบนู่นเลยนะคะ ตรงนี้ยังไม่มีนะคะ ยังอ่อนอยู่ ต้นยังไม่แก่ ยังเป็นสาวอยู่ แต่ใบแตกหมดแล้ว โดนลมพัด ลมเชยชม ใบกล้วยแตกหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งเครือ หนึ่งเครือเล็ก อันนี้ก็สองเครือ ยังออกไม่สุดปีนะคะ สามเครือ สี่เครือ ห้าเครือ หกเครือ เจ็ดเครือ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เจ็ดเครือละ แปดเครือ เก้าเครือ อันนี้ยังไม่ได้ตัดปีนะคะ เก้า อันนี้ก็ 10 อันนี้ก็ 11 อันนู้นก็ 12 อันนี้เครือกระปุกลุกน่ารัก อันนี้กล้วยแฝดออกใกล้กัน 13 14 15 ดูนกก่อน ดูนก อ้าว นกหาย 15 16 17 นู่นนะคะ 18 19 ยี่จับ 21 22 23 24 25 26กระปุกรุก26มีอีก27 27แล้ว อุ้ย รถเยอะมากเลย27บรรยากาศสวยไหม นั่งรับลมก่อนค่อยกลับบ้าน บ้านนอกบ้านนอกเรานะคะ อยู่แบบมีความสุขสดชื่น นะคะ สดชื่น ตรงนี้คนมาเช่าที่ ปลูกบ้านกันเยอะมากเลยนะคะ เช่าที่ปลูกบ้าน ปลูกบ้านเอง เดือนละ 1,000 บาท นะคะ แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟต่างหาก คนมาปลูกเยอะ คนเซ้งไปก็มีนะคะ 50,000 60,000 ลงทุนปลูก แต่น่าอยู่ตรงเนี้ย มันเป็น บอกไม่ถูกอ่ะ มันชื่นใจนะคะ มันชื่นใจ ชื่นใจ เดี๋ยวปุ๊กก็จะพากลับบ้านแล้ว ชื่นใจ นี่ก็กล้วยอีกนะคะ กล้วย กล้วยเยอะมาก กล้วยเยอะมากๆ มีกล้วยหักมุก กล้วยหักมุกสองเครือ นะคะ สองเครือ มองไม่เห็นละ เปิดไฟแล้วถนน ปุ๊กต้องเดินค่อยๆ เนี่ยเป็นโคกเก่านะคะ โคกเก่า แต่พ่อเขาก็ฉีดยาหญ้าให้อยู่นะ แล้วก็มีศาลอยู่ด้วยนะคะ มีศาล เดี๋ยวปุ๊กจะพาไปดู พรุ่งนี้หวยออกด้วย ขอหวย คืนนี้มาเข้าฝันปุ๊กเด้อ นี่นะคะ ปุ๊กคืนนี้มาเข้าฝันปุ๊กเด้อ ถ้าปุ๊กถูกปุ๊กจะถวายหัวหมูหนึ่งหัวนะคะ แล้วก็ผลไม้ห้าอย่างนะจ๊ะ ค่ะ สาธุ สาธุ พากลับบ้าน เขาคงคิดว่าปุ๊กเป็นคนบ้าแน่เลย มาถ่ายอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าคนไม่รู้หรอกว่าปุ๊กเป็นลูกพ่อนะคะ คนที่อื่นมาอยู่ต่างจังหวัดมาอยู่นะคะ คนต่างจังหวัดมาอยู่ วันนี้พาเดินกลับบ้าน เดี๋ยวดูนะ น้องหมาจะเห่าปุ๊กเปล่า กูเกิลไม่มา อะไร เหมือน Google หรอ นี่นะคะ บรรยากาศทุ่งนาสวยๆ บวกกับถนนตึก อย่าเดินเสียงดัง นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตาย นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตาย Google ไม่มา ไม่เป็นไร ถ้า Google มาบ้านแตก ถนนแตก ถนนแตกเป็นเสี่ยงๆ นี่ไงคะ ถนนแตกเป็นเสี่ยงๆ รถ 18 ล้อวิ่ง ถนนแตกเป็นเสี่ยงๆ ค่ะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ